สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะก็มีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่เป็นบางส่วนค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ และเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิก็สิสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดภูค่ะก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะสิแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงค่ะ โดยคาดว่าอุณหภูมิก็สิลดลงได้อีก สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน